สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูอาหารพื้นบ้านนะคะ ก็คือซุปดอกแคป่าใส่น้ำพริกปลาป่นนั่นเองค่ะ เป็นเมนูอาหารพื้นบ้านที่ทางภาคอีสานก็ค่อนข้างที่จะชอบรับประทานนะคะ เมนูนี้ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบเลยค่ะ ว่าเราจะต้องใช้อะไรบ้าง วัตถุดิบของเราแน่นอนค่ะก็คือดอกแคป่านั่นเองค่ะ ต้นหอมผักชี พริกสด ส่วนเครื่องปรุงรสของเราเราก็จะมีน้ำปลาร้า ชูรส น้ำพริกปลาป่น ถั่วลิสงคั่ว พริกป่น และก็ข้าวคั่วค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมนะคะ วัตถุดิบของเราไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ เราจะนำต้นหอมผักชีนะคะ มาหั่นเป็นชิ้นฝอยๆนะคะสำหรับที่เราจะโรยซุปดอกแคของเรานั่นเองค่ะต่อมาเราก็จะนำดอกแคนะคะ มาควักไส้ออกนะคะ เพราะว่าเวลาเราต้มและนำไปซุปจะได้ไม่ขมมากนะคะ แต่ถ้าใครชอบขมมากเราก็ไม่เอาออกก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่ในแต่ละบุคคลว่าชอบขมมากน้อยแค่ไหนนะคะเราควักไส้ดอกแคออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำดอกแคนะคะ มาล้างทำความสะอาดด้านนอกด้านในนะคะ เพราะว่าบางครั้งมันก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรนะคะ พวกหนอนพวกอะไรอย่างนี้นะคะ อยู่ในด้านในของดอกแคนะคะ เราก็จะดูแล้วก็ล้างทำความสะอาดแต่ละใบนะคะ ให้เรียบร้อยเลยนะคะเราตั้งน้ำไว้นะคะ เมื่อน้ำร้อนแล้วเราก็จะนำดอกแคของเรานะคะ มาต้มไว้นะคะ สักสองน้ำเลยนะคะ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เพื่อที่จะให้ดอกแคของเราเปื่อยนั่นเองค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าดอกแคของเราเปื่อยได้ที่หรือยังเนาะ เราก็จะมาเช็คดูนะคะ ส่วนต้มดอกแคนะคะ เราจะสามารถต้มน้ำทิ้งสองน้ำได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเราต้ม หนึ่งน้ำมันก็จะทำให้ดอกแคของเราขมมากนะคะ สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยชอบทานขมมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะต้มสองน้ำนะคะ เราก็จะปิดไฟนะคะ แล้วก็นำดอกแคของเรานะคะ มา ล้างน้ำเย็นนั่นเองค่ะ เราก็จะปั้นน้ำนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดน้ำเปล่าของเรานะคะ ให้สะเด็ดน้ำไปเลยค่ะ หรือว่าให้แห้งนั่นเองค่ะเนาะ ก่อนที่เราจะนำไปซุปนะคะ แล้วก็ปรุงรสเนาะ มาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่เราจะซุปดอกแคกันแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นนะคะ ลงไปเลยค่ะ ตามลงไปด้วยดอกแคนะคะ และเราก็จะโขลกให้ดอกแคของเรานะคะ ละเอียดหรือเนื้อฟู เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าดอกแคของเราจะได้ที่แล้ว เมื่อดอกแคของเราละเอียดแล้ว และก็เนื้อฟูแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าค่ะ เติมชูรสลงไปค่ะ ตามลงไปด้วยปลาป่นของเรานะคะ ปลาป่นของเรายิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ เราก็จะใส่ทั้งหมดเลยนะคะที่เราเอ่อทำไว้นะคะ เราก็จะโขลกคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากัน ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อ ตอนนี้ก็คลุกเคล้าเข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะ เราก็จะมาชิมดูรสชาตินะคะ รสชาติของเราได้ที่แล้ว ตอนนี้เราก็ไปเตรียมพร้อมที่จะใส่หอมต่างๆของเราได้เลยค่ะ ท้ายสุดนะคะ เราก็จะใส่ข้าวคั่วนะคะ ลงไปเพื่อกลิ่นหอมนั่นเองค่ะ ตามลงไปด้วยต้นหอมผักชีค่ะ คลุกเคล้าเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ซุปดอกแคป่าของเราใส่น้ำพริกปลาป่นปลาดุกค่ะ สีสันสวยงามและก็มีกลิ่นหอมของต้นหอมผักชีและก็ข้าวคั่วเป็นอย่างมากเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมและก็มากด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ และพบกันใหม่คลิปต่อๆไปค่ะ